ต้องเข้าประชุมหมู่บ้าน
เออ
วางแผน
เออ
แล้วก็จังไปผ่านงบออกมา
บ่แม่นเพิ่นว่าผันบ่ท่าน
เออ
ผันงบผัน
ด่าเขาบ่ด่าเลยผัวเลย ด่าน้องไปห่อนเมียเขาคนนี้
เพิ่นด่าว่าจังไดล่ะเมียเจ้าน่ะ
อบตบ่ เฮ็ดทางบ่แอดแอดซ้ำแต่เมียอบต
เมียเจ้าตบเขาเลยติ
อุ้ยนอนบ่ได้สองคืนสามคืนแล้ว
โอ้คิดเห็นความเขาเจ้าด่าเนาะ
บ่
เป็นหยังซั่น
มึงไปเล่นไพ่แข่งอยู่งานศพ
บ่ได้สนใจหยังเลยตัวนี้
มือสุดท้ายผีตกปลาตำรวจไล่ ว่ามีผู้ไปแกล้งออดสมมาลุยว่า
เล่นน้ำกันนี่ล่ะถ้าว่ากูเสียเมียมึงได้กูได้แจ้งตำรวจจับข้อมัน
หลวงหลวงหลวง
เมากับสิเมากูจังไหนจังรวมกรุ๊ปหลวงพ่อจนหัวสักกินเทียมไว้แบบนึง
บ่มีสติ
โอ้ยปวดขี้
หลวงพ่อ ว่าอย่างเก่า
โอ้ยมาเบิ่งมาล่ำเขาจ้างไปแล้วเลยมาเบิ่งสะดอกบ้านอยู่ใกล้เลยมาเบิ่งผลงานเขาเจ้า
โอ้จ้างไปงานนี่อย่างเหรอ
โอ้ยก็ว่าสิสร้างหอฉันนี่ล่ะ
โอ้หอฉันสลายังไงสิบ่ครับ
บ่แม่นเด้
หอฉันแบบเลย
หอฉันนี่
เอา
เอาเพราะแม่นเขาเอิ้นกุฏิมอน
หอฉันหอฉัน
หลวงพ่อเฮาสิได้น้ำมู
มันเอิ้น
ได้อยู่ดอกไฟเฝ้า
มันเอิ้นแล้ว
บ่โอ้
พระเจ้ามันขาดจังหวะมุเจ้า
โอ้ดิบ่ขาดดอกขนมเงินขาดมันได้กูก็ขาด
อาขวบเฮ้ย
เออโอ้ยเนาะ โอ้ยโอ้ครับ
โอ้ย
ครับขอบคุณครับ
โอ้ เพิ่นหูจักเหมือนสุคนผู้ตัวนี้ขอหอมแก้มพะนะ
เออได้โอ้ครับ เอาให้เอาของจ่าจะเอาให้
มันแข็งเด้อ
ปอบทางใส่บ่ได้
อย่าหอมบอกขนหัวลุก
เดี๋ยวกันเมาจังไงจะมาหอม
หลวงพ่อหลวงพ่อ ดูบ้านใดก็ครับ
มันถึงมาถาม
ไม่ถามบ่เป็นเนาะหลวงพ่ออยู่วัดบ้านไหนสันตัว
เอออยู่บ้านไหนครับ
อันอยู่บ้านอัน งัวคุ้ยบ่ไปไสนี่ล่ะ
อ๋อบ้านหยังเนาะม่วงกล้วยบ่ไปใส่เนาะ
บ้านหยังล่ะ
ของบ้านโคกราม
แม่อยู่กับหม่องเลยเนาะ
โอ้
เจ้าอยู่บ้านไหนเจ้า
จำเข้า
โอ้อยู่บ้านบ่มีเสาหัวครับ
เพิ่นเอาหยังล้อมบัดเนี่ย
บ้านหนองไผ่ล้อม
โอ้ปลูกกอไผ่อ้อมเอา
อันนี้ได้ทันอยู่บ้านไหนสันนี่
เอาใกล้ๆนี่ล่ะ
บ้านหยัง
เอาบ้านโคกใส่ปุ๋ย
บ้านหยังบ้านโคกที่ปุ๋ย
บ้านโคกงาม บ้านนี่ส่วนมากเมียหลายๆเด้
ดีอยู่มึงบอกว่าบ้านบ่กินดิบ
บ้านหยังบ้านบ่กินดิบ
บ้านหนองลวก
ว่ากูอยากเห็นหน้าไทบ้านหนองลวกเด้วะ คือจะสิเป็นอ้วกลวกอ้วกลวก
เอาขอเสียงหนองลวกเลยเร็ว
เมิดสิทธิ์หน้าแก่มิซีรีอยู่
เจ้ามาอย่างอ่ะ
มาจ้างหมอลำเงื่อนนี่แล้วก็